สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้พบกันในช่องช่างคิว2นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ YouTube ช่องช่างคิว2นะครับช่องนี้นะครับ เป็นช่องใหม่นะครับก็จะอัพคลิปลงในช่องนี้เรื่อยๆนะครับช่องเก่าอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้วนะครับ ก็ใครที่กดเข้ามา ชมในช่องนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้เห็นคลิปบ่อยๆนะครับเพราะว่าเราจะลงคลิปในช่องนี้ปืนเราก็มีอัปเดต มาหลายๆรุ่นหลายๆทรงหลายๆแบบขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะมีรุ่นใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ID Line 0972688650 ตามนี้เลยนะครับแนะนำให้ติดต่อเข้ามาทางข้อความทาง Facebook หรือว่าทาง LINE นะครับส่งข้อความมาเลยนะครับ จะได้เห็นรูปภาพพร้อมราคานะครับเวลาสั่งซื้อนะครับพิมพ์ตัวหนังสือเข้ามานะครับ เราจะได้จัดส่งให้ไม่มีการผิดพลาดนะครับ ถ้าเราเขียนไว้มันอาจจะหายนะครับหรือว่าอาจจะเขียนผิดเขียนถูกนะครับท่านส่งเป็นข้อความมาเวลาเราจัดส่งเราจะได้ไปไล่ดูนะครับไล่เช็คก่อนส่งนะครับ มันจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 2,000 นะครับ ชุดหน้าเป็นแกนสแตนเลสนะครับ นี่ครับจะเป็นไกกล่องมีเซฟแบบนี้นะครับลายนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับ นี่ครับรางก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นชุดรางสีชามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับราคาก็จะขึ้นอัพขึ้นไปอีก นะครับมันไม่เป็นชุดใครชุดมันเลยนะครับชุดนี้ก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับตัวนี้เพิ่มปีกนะครับลูกค้าสั่งเพิ่มปีกนะครับสีแดงเหมือนกันนะครับสีแดง ราง นะครับรางจะเป็นรางขาวนะครับชุดพวกนี้นะครับตัวนี้ก็เพิ่มปีก300นะครับก็จะอยู่ที่ 2,300 นะครับ ใส่ได้นะครับใส่ปีกได้นะครับอยู่ที่ 2,300 นะครับ ส่วนชุดที่เป็นแกนนะครับก็จะอยู่ที่ 2,000 ถ้วนนะครับรวมส่งแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการเก็บเงินปลายทางนะครับก็ออกค่าจัดส่งเองนะครับ200 บาทนะครับ ถ้าตัวนี้อยู่ราคาอยู่ที่ 2,300 ออกค่าจัดส่ง200 บาทก็จะอยู่ที่ 2,500 นะครับจ่ายเงินหน้าบ้านนะครับส่วนชุด 2,000 นี้นะครับ พวกชุด 2,000 ที่เป็นแกนสแตนเลสนี้ถ้าเกิดลูกค้าจะเก็บปลายทางก็จะอยู่ที่ 2,200 นะครับจ่ายเงินหน้าบ้านเลยนะครับ ได้หลายๆแบบนะครับเนี่ยครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นงานทรงปืนแก๊ปนะครับทรงปืนแก๊ปสวยๆนะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 4,000 นะครับตัวนี้เป็นรางกลมนะครับ 4,000 รวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางเพิ่ม200 บาทเหมือนเดิมนะครับทุกรุ่นทุกแบบนะครับ ทุกรุ่นทุกแบบทุกราคานะครับถ้าเกิดท่านจะเก็บปลายทางก็ออกค่าจัดส่งเอง200 บาททุกรุ่นนะครับ สวยๆนะครับตัวงานปืนแก๊ป นะครับมีรีวิวหลายตัวอยู่นะครับลองเข้าไปดูกัน นะครับ โอเคนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ID Line 0972688650 ตามนี้เลยนะครับ แนะนำให้ติดต่อมาทางข้อความ LINE หรือว่าข้อความ Facebook นะครับ ย้ำบ่อยๆนะครับ ทุกคลิปนะครับ ท่านจะได้เห็นรูปภาพพร้อมราคานะครับ เวลาสั่งซื้อก็จะได้ไม่เกิดการผิดพลาดนะครับ อาจจะไปเห็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วโทรมาสั่งนะครับ โทรมาสั่งแล้วอยากได้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ อาจจะเข้าใจผิดกันนะครับ ถ้าเกิดโทรมาสั่ง ก็แนะนำให้ส่งข้อความมานะครับ เราจะส่งรูปให้ดูนะครับ ท่านอยากได้ตัวไหนท่านก็ส่งรูปกลับมานะครับ เนี่ยครับ เวลาสั่งซื้อนะครับ พิมพ์เป็นตัวหนังสือไว้ เวลาเราจัดส่งเราก็จะได้ไปไล่ดูนะครับ ที่อยู่เบอร์โทรนะครับ ลูกค้าที่ส่งมานะครับ มันก็จะไม่เกิดการผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ นี่ครับ สวยๆทุกตัวนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ